ฉันพาหมิงหมิงกลับมาจากต่างประเทศแล้วนะ อึ๊บ โอเค เออ ไม่ต้องต้อนรับฉันหรอก โอเคแค่นี้แหละ ไปกันเถอะลูกหมิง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 ลูกหมิงหมิง
พ่อคะช็อกโกแลตค่ะ
ขอบใจนะ แต่น้าไม่ใช่พ่อของหนู แล้ว พ่อแม่ของหนูล่ะ
หมิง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 ลูก หายไปไหนมาเนี่ยแม่ตามหาตั้งนานอะ
มุก ลูกสาวของมุกใช่ไหม แล้ว พ่อของเด็กล่ะ
มันไม่เกี่ยวกับคุณ กลับบ้านเถอะลูก
พ่อคะ
เขาไม่ใช่พ่อของหนูนะหมิงหมิงค่ะคุณป้า เรื่องบ้านเนี่ยมุกฝากทำความสะอาดหน่อยนะคะ ได้ค่ะ เดี๋ยวเรื่องลูกเนี่ยมุกดูแลเองค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ เลยค่ะ หิวไหมคะ
หิวค่ะ
หิวค่ะ โอเค กินข้าวกันดีกว่าเนอะ อืม
นี่ เธอเป็นพนักงานใหม่เหรอ ไม่รู้หรือไง ว่าที่นี่เขามีกฎห้ามให้เอาอาหารมากิน ทำตามกฎหน่อยสิ
กฎอะไรอะคะ แค่ห่อข้าวมาก็ผิดกฎด้วยเหรอคะ
นี่ ถ้าเธอหิวมากนักเนี่ย ซื้อข้าวกล่องของบริษัทเรากิน เหลือกล่องเดียวพอดีเลยนะ
เดี๋ยวนะคะ ข้าวกล่องละร้อยยี่สิบนี่ขายหรือว่าโกงกันแน่คะเนี่ย
กฎก็คือกฎ ทุกคนที่นี่เขาก็ทำตามกฎกันทั้งนั้นแหละ ถ้าเธอคิดว่ามันแพงเนี่ยนะ เธอก็แค่ลาออกไป แค่ฉันให้เธอพาลูกมาทำงานได้เนี่ย ก็บุญหัวเธอมากแค่ไหนละ เดี๋ยวก็ไล่ออกไปทั้งหมดเลย
เออผู้จัดการคะพอดีว่าพนักงานใหม่อาจจะไม่ค่อยรู้กฎอะค่ะเดี๋ยวฉันจ่ายแทนให้ก่อนก็ได้ค่ะ
งั้นก็ดี ครั้งนี้เนี่ย ฉันไม่ถือโทษโกรธอะไรก็ได้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวพวกเธอสองคนเนี่ยไปทำโปรเจกต์ใหม่ของกันและกัน ฉันให้เวลาสามวันแล้วกันนะ ทำมาห้ารูปแบบ แล้วก็เดี๋ยวฉันจะเลือกรูปแบบที่ดีที่สุดเพื่อนำเสนอท่านประธาน ตามนั้นนะ
รับทราบค่ะ
เกม
นี่ โปรเจกต์ของบริษัทกันและกันเนี่ย มันละเอียดแล้วก็ซับซ้อนมากเลยนะสามวันห้าแผนงานทำไม่ทันหรอกบ้าไปแล้วหรือเปล่า
นี่เบาๆสิ เดี๋ยวฉันอ่ะจะช่วยแกเอง แกอ่ะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว ต้องทำทั้งงาน แถมยังต้องเลี้ยงลูกอีก อย่าไปสนใจคำพูดผู้จัดการเขาเลย ทำหน้าที่ของเราให้ดีก็พอแล้ว
โปรเจกต์นี้เนี่ยพวกเราตั้งใจทำกันมากเลยนะคะ แล้วก็หวังว่าจะทำให้ดีที่สุดด้วยค่ะ ยังไงท่านประธานรอดูได้เลยค่ะ แล้วนี่ก็เป็นบรรยากาศของการทำโปรเจกต์ของเรานะคะ
เขามาอยู่ที่นี่ได้ยังไง เขามาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
เออคือคือเขาชื่อมุกค่ะ เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ดิฉันเพิ่งรับเข้ามาทำงานนะคะ แล้วก็ยังเป็นคนที่รับผิดชอบโปรเจกต์นี้ด้วยนะคะ
แม่เลี้ยงเดี่ยวงั้นเหรอ
ค่ะ เอาเอาท่านประธาน ท่านประธานโอ๊ยเกม เดี๋ยวรีบไปถอดนางมุกออกจากโปรเจกต์กันและกันด่วนเลยนะ
แต่เราเพิ่งสั่งให้มุกทำไม่ใช่เหรอครับ
ตาบอดสีหรือไง ไม่เห็นเหรอว่าท่านประธานไม่พอใจนางมุกอย่างมากเลยอะทำยังไงดีล่ะ เย็นนี้ต้องมีเซ็นสัญญาด้วย เอาอย่างนี้ เราต้องช่วยกันทำยังไงก็ได้ ให้นางสองแม่ลูกเนี่ยไม่ไปยุ่งกับท่านประธาน โอเคไหม
ได้ครับ
หนูลูก
หืม
น้ามีขนมมาให้อ่ะ น่ากินไหมคะ
น่ากินค่ะ
น่ากินเหรอ งั้นที่บ้านน้ามีแบบนี้อีกร้อยกล่องเลยอะค่ะ หนูสนใจไปกินที่บ้านน้าไหมลูก
สนใจค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ ได้ค่ะ มิงมิง มิงมิงลูก มิงมิง มิงมิง มิงมิงลูก มิงมิงอยู่ไหนอะลูก อยู่นี่เหรอ มิงมิง แม่ตกใจหมดเลยลูก อยู่นี่เหรอจ๊ะ กลับกันเถอะจ้ะไปไปไป เฮ้ย คุณ ทำอะไรอะปล่อยนะ ช่วยด้วยค่ะใครก็ได้ มีคนอยู่ในนี้ค่ะ คุณ
ช่วยด้วย
ช่วยด้วยค่ะ ใครก็ได้ช่วยด้วยค่ะ
ช่วยด้วยค่ะ
ช่วยด้วย
ช่วยด้วย
มีใครอยู่ข้างนอกไหมคะ
ช่วยด้วยค่ะ
ใครก็ได้ช่วยด้วยค่ะ คุณคะ มีคนอยู่ในนี้ค่ะ ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย ช่วยด้วยค่ะ มีคนอยู่ในนี้ค่ะ ได้ยินไหมคะ มีคนอยู่ในนี้ค่ะ ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะ มีคนอยู่ในนี้ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะเนย แล้ว เธอรู้ไหมว่าใครเป็นคนแกล้งฉันกับลูกอะ นี่มุกหายไปไหนอะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอะ
สวัสดีค่ะคุณนติ เชิญนั่งก่อนค่ะ เอกสารทุกอย่างเนี่ยเราจัดไว้พร้อมแล้วนะคะ เหลือแค่คุณนติเซ็นค่ะ
คนรับผิดชอบโปรเจกต์ล่ะ
คนรับผิดชอบเหรอคะ ตอนนี้เราได้ทำตามที่ท่านประธานต้องการไว้แล้วค่ะ เราได้เปลี่ยนคนรับผิดชอบ ตอนนี้ดิฉันเป็นคนรับผิดชอบค่ะ ดิฉันสัญญานะคะว่าจะทำให้เต็มที่ค่ะ
คนรับผิดชอบคือมุกไม่ใช่เหรอ
คือ คือว่ามุกเนี่ยเขาทำงานแย่มากเลยค่ะ ดิฉันก็เลยไล่เขาออกไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
ฉันทำงานแย่งั้นเหรอคะ ฉันว่ามันก็คงไม่แย่เท่ากับคุณทำกับฉันกับลูกหรอกนะคะ
พ่อคะ
คุณมุก ผู้จัดการทำอะไรคุณแล้วก็ลูกของคุณครับ
เขาขังฉันกับลูกไว้ในห้องน้ำค่ะ
คุณผู้จัดการ
เขาขังฉันกับลูกไว้ในห้องน้ำค่ะ
คุณผู้จัดการ คุณทำแบบนี้กับมุก แล้วก็ลูกของมุกได้ยังไง ขังเด็กไว้ในห้องน้ำแบบนั้นได้ยังไง
คือที่ฉันขอโทษนะคะที่ฉันไม่ทราบจริงๆว่า เด็กคนนี้เป็นลูกท่านประธานนะคะ มุกฉันขอโทษนะฉันไม่ได้ตั้งใจนะเธอนะฉันขอโทษจริงๆ
การที่จะเข้ามาทำงานที่นี่เนี่ย ต้องมีเส้นสาย แล้วก็อำนาจมากพอสินะถึงจะอยู่รอดได้อะ
พูดตรงๆเลยแล้วกันนะ จริงๆแล้วเธอมันก็แค่พนักงานธรรมดาคนนึง มีสิทธิ์อะไรมาสั่งสอนฉันฮะมีสิทธิ์อะไรมาว่าฉัน ส่วนคุณคุณติ คุณมันก็เป็นแค่ partner บริษัท partner คนใหม่เนี่ยนะฉันหาเมื่อไหร่ก็ได้ แต่เธอนะสิ เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว ถ้าฉันไล่เธอออกเนี่ยเธอก็ไม่มีปัญญาหาเงินมาเลี้ยงลูกแล้ว
เป็นผู้จัดการคิดว่ามีอำนาจสูงสุดแล้วงั้นเหรอ
ก็ใช่ไงในบริษัทนี้เนี่ยฉันมีอำนาจสูงสุด
งั้นก็วัดกันเลยดีกว่า ว่าใครกันแน่ที่มีอำนาจมากกว่ากัน ฉันไล่เธอออก
ขอโทษนะ เธอเป็นใครเหรอถึงมามีอำนาจไล่ฉันออก
มีสิ ทำไมจะไม่มีล่ะ เพราะคุณมุกคือท่านประธานบริษัทของพวกเรา
จริงเหรอคะ เลขาหลิว
จริงค่ะ
ต่อจากนี้ไปเนี่ย ฉันจะ reset ระบบใหม่ของบริษัททั้งหมด ส่วนพนักงานคนไหน ที่ถูกผู้หญิงคนนี้โกงเงินไปฉันจะคืนเงินให้ แล้วกฎระเบียบไหนที่ไม่ถูกต้องและไม่เป็นธรรมให้มาบอกฉันได้เลยเดี๋ยวฉันจัดการเอง นั่งอยู่ทำไมอ่ะเชิญ เนย ฉันขอบใจเธอมากเลยนะ ที่ช่วยฉันกับลูกไว้อะ
ไม่เป็นไรค่ะท่านประธาน
เลขาหลิว ตอนนี้เนี่ยตำแหน่งผู้จัดการก็ไม่มีแล้ว ฉันว่าจะให้เนยนี่แหละ ขึ้นมาเป็นผู้จัดการแทนนะช่วยจัดการด้วย
รับทราบค่ะท่านประธาน
ค่ะที่รักวันนี้เนี่ยฉันมาดูมอไซค์ไฟฟ้าให้แม่บ้านนะ ค่ะ ค่ะแล้วเจอกัน
นะคะเล่นตกค่ะ
เอามานี่ ออกไปไกลๆเลยไป พวกแกสองคนแม่ลูกนี่เป็นอะไรกัน เป็นผีเหรอ เป็นสัมภเวสีเหรอมันหลอกหลอนฉันอยู่ได้เนี่ยฮะ
บ้าไปแล้วหรือไงฮะ ถ้าทำลูกฉันอีกแล้วก็ได้เข้าโรงพยาบาลแน่
คงคิดว่าตัวเองเป็นท่านประธานแล้ว คิดว่าตัวเองใหญ่โตมากแล้วเหรอ ฉันจะบอกอะไรให้ แฟนฉันเนี่ยใหญ่โตกว่าพวกแกทั้งหมดอีก
เจ็บตรงไหนไหมคะ
มันไม่ค่อยเจ็บค่ะ
ที่รักคะ มาพอดีเลยอะ ช่วยไล่ทั้งสองคนแม่ลูกนี่ออกไปจากร้านได้แล้วค่ะ มันสองคนแม่ลูกรวมหัวกันรังแกฉัน
นี่เธอกล้ารังแกแฟนฉันเหรอ ที่นี่ร้านของฉัน ฉันไม่ขายรถให้เธอหรอก ออกไปซะไป
ผมขายร้านให้คุณตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ หัวหน้าขนุน
เออ ท่านประธานครับ คือ เมื่อกี้ผมล้อเล่นนะครับ อย่าไล่ผมออกเลยนะครับ
ได้ครับ แต่มีข้อแม้ คุณขนุนต้องเลิกกับผู้หญิงคนนี้ เพราะว่าผู้หญิงคนนี้ทำร้ายมุกแล้วก็ลูกของมุก คุณขนุนทำได้ไหมครับ
เราเลิกกันเถอะไอ้ แล้วอย่าตามมารังควานผมอีกนะ
เดี๋ยวสิพี่หนุน พี่หนุนเอ้า
ปล่อย
พี่หนุนแล้วมันก็
น่าสงสารจังเลยเนาะ เจอกันกี่ทีก็แพ้ฉันตลอด ฉันเนี่ยชนะจนชินแล้วนะ นี่ก็อย่างว่าล่ะ คนขี้แพ้ก็แพ้อยู่วันยังค่ำ นี่กะจะเกาะผู้ชายกินน่ะเหรอ หาได้แค่เนี้ยนะ วาสนาเธอก็คงมีแค่นี้เนาะ โอ้ยชิมสิ อ้ำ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  เป็นไงคะ อร่อยไหมคะ อร่อยเนอะโอเค
ทำไมพ่อของเด็กถึงใจร้ายใจดำแบบนี้อ่ะ ทำไมถึงกล้าทิ้งเด็กที่น่ารักไว้แบบนี้ลงคอ มุก ผมยังรักคุณนะ และผม อยากจะเป็นพ่อของหมิงหมิงได้ไหม
แต่ ว่า
ผมไม่สนหรอกนะ ว่าพ่อของหมิงหมิงจะเป็นใคร แต่ผมยังรักคุณ และผมจะรักหมิงหมิง ให้เหมือนเป็นลูกของผมด้วย ผมสัญญานะครับ แต่ขอแค่มุก ให้โอกาสผมได้ไหม
จริงๆแล้ว พ่อของ
อ๋อ โทษทีนะ ลืมแนะนำตัวไปอ่ะ พอดีว่าฉันเนี่ย เป็นว่าที่ภรรยาของพี่อติอ่ะ
แบม ทำแบบนี้ทำไม
อย่าเพิ่งโกรธสิคะ ก็ไม่เห็นมีอะไรมากเลย แค่จะแสดงความเป็นเจ้าของสักหน่อยอ่ะ งั้นไปก่อนนะคะ ว่าที่สามี
มุก ผมไม่ใช่ว่าที่สามีของผู้หญิงคนนั้นนะ ผู้หญิงคนนั้นเขาก็ชอบพูดจาเลอะเทอะอะไรแบบนี้แหละ
พอดีว่าฉันมีธุระด่วนอะ เดี๋ยวยังไง วันนี้ฉัน ฝากมิงมิงหน่อยได้ไหมคะ
ได้สิ รับรองนะ ผมจะดูแลหมิงหมิงอย่างดีเลย
งั้นฝากด้วยนะคะ
ไม่ไม่อยากเอานม
อ่าไม่อยากเอานม ไม่เป็นไร เอาอีกไหม อะไรนะครับ แต่งงาน
ใช่จ้ะ ก็งานแต่งงานของอาติไง แม่ ปรึกษากับครอบครัวหนูแบมเอาไว้แล้ว
ฮัลโหล ฉันมีงานให้เธอทำ ถ้าเธอทำสำเร็จแล้วก็ ฉันจะให้เธอเลยหนึ่งล้านบาท
ฉันหมั่นไส้ทั้งสองแม่ลูกนี้มานานแล้วเหมือนกัน ถึงเวลาที่จะได้จัดการมันสักที
อะไรนะครับ แต่งงาน
ใช่จ้ะ ก็งานแต่งงานของอาติไง แม่เนี่ย แม่ ปรึกษากับครอบครัวหนูแบมเอาไว้แล้ว ว่าจะจัดงานแต่งงาน แต่ที่ไม่ได้จัดสักทีเนี่ย ก็เพราะว่ากลัวว่าอาติยังลืมมุกไม่ได้ แต่ตอนนี้แม่รู้สึกว่ามันถึงเวลาแล้วนะ ที่จะต้องแต่งได้แล้ว
แต่แม่ครับ
ว่ามา
พ่อคะ
เด็กคนนี้คือ
เด็กคนนี้คือ ลูกของผมกับมุกเองครับแม่ ผมยังแต่งงานไม่ได้นะครับ ผมต้องรับผิดชอบลูก
แน่ใจเหรอคะ
แน่ใจสิ
สวัสดีค่ะคุณยาย
โอ้ย ลูกของอติล่ะลูกโอ้ยหน้าตาน่าเอ็นดูน่ารักมากๆเลยอ่ะหน้าก็เหมือนอติด้วยชื่ออะไรจ๊ะ
มีหมิงค่ะ
โอ้ยชื่อหมิงหมิงมันน่ารักจังเลยทำไมชื่อมันก็น่ารักขนาดนี้เนี่ย
คุณป้าคะสนใจหนูหน่อยสิคะ
อ๋อจ้ะ <laughs> จ้ะ <laughs> จ้ะโอ้ยตายละ อติถ้างั้นเอางี้ก็แล้วกันวันพรุ่งนี้จะเป็นวันเกิดแม่ อติก็ชวนเพื่อนหนูแบมก็ชวนเพื่อนหมิงหมิงก็ชวนเพื่อนที่โรงเรียนมางานวันเกิดคุณยายนะลูกนะ
ค่ะ
เพราะแม่คิดว่าปีนี้ แม่จะได้จัดงานวันเกิดเป็นปีสุดท้ายแล้วล่ะ <laughs> ก็ปีหน้าจะเกษียณแล้วอะไม่อยากจัดละ
ได้ครับแม่
เพื่อนที่โรงเรียนมีกี่คน สิบเอ็ด
ฮัลโหล ฉันมีงานให้เธอทำ ถ้าเธอทำสำเร็จแล้วก็ ฉันจะให้เธอเลยหนึ่งล้านบาท
โห ล้านหนึ่งเลยเหรอคะ ได้เลยค่ะ ฉันหมั่นไส้ทั้งสองแม่ลูกนี้มานานแล้วเหมือนกัน ถึงเวลาที่จะได้จัดการมันสักที
ทำงานออกมาให้ดีล่ะ เพราะว่าหลักฐานชิ้นเนี่ยสำคัญมาก มันจะทำให้ฉันเนี่ยรับมรดกทั้งหมดของบ้านอติได้
รับทราบค่ะ คุณแบม
ทุกคนคะ ขอบคุณมากเลยนะ ที่มาร่วมงานวันเกิดของฉันน่ะ วันนี้ถือเป็นวันดีฉันก็เลยอยากจะถือโอกาสนี้ประกาศให้ทุกคนทราบว่าต่อไปนี้ มรดกของบริษัทกันและกันทั้งหมด ฉันจะยกให้กับทายาทเพียงคนเดียวของฉัน นั่นก็คือหมิงหมิงหลานสาวสุดที่รักของฉันเองคนนี้ค่ะ
เดี๋ยวก่อนสิคะ ก่อนที่ป้าแก้วเนี่ยจะมอบทุกอย่างให้กับเด็กที่ไม่มีที่มาที่ไปแบบนี้เนี่ย ลองดูของขวัญที่หนูจะมอบให้กับป้าแก้ววันนี้ก่อนไหมคะ จู่ๆเนี่ยคนที่หายไปจากชีวิตพี่อติ กลับมาพร้อมกับลูก ป้าแก้วเชื่อคนแบบนี้ได้ยังไงคะ นี่ค่ะ เอาไปดูนะคะ เผื่อว่าตาจะสว่างค่ะ
ใช่ค่ะ เด็กคนนี้นี่ลูกเต้าเหล่าใครก็ไม่รู้ อยู่ดีๆจะโมเมว่าเป็นลูกสาวคุณอติ หนูว่ามันไม่ใช่นะคะ
มุก นี่ นี่ นี่เธอทำไมเพิ่งพาหลานสาวมาหาฉันล่ะ ฉันก็รออยากจะมีหลานมาตั้งนานแล้วว่า
จะบ้าเหรอคะป้าแก้ว ใน ดี เอ็น เอ เนี่ยมันก็บอกอยู่ว่าไม่ใช่พ่อลูกกัน
เอกสารบ้าบอเนี่ยเหรอ นี่ นี่เธอสองคนคิดว่าฉันโง่หรือไง ก่อนที่เธอจะเอาเอกสารบ้าบออะไรนี่มาให้ฉันดูเนี่ย ฉัน พาหลานสาวของฉันไปตรวจ ดี เอ็น เอ ที่โรงพยาบาลด้วยตัวฉันเองเรียบร้อยแล้ว และฉันก็รู้ความจริงหมดแล้วด้วย เพราะฉะนั้น เสียใจนะ
ไอ้ไหนบอกว่าสองคนที่มันไม่ใช่พ่อลูกกันไงฮะโกหกฉันเหรอ
ฉันไม่ได้โกหกนะคะคุณแบม ฉันเอาเส้นผมของเด็กคนนี้ไปตรวจแล้วจริงๆอะค่ะ
เธอคิดว่าฉันเนี่ย จะยอมให้เธอเอาเส้นผมของทายาทคนเดียวของบริษัทกันและกันไปตรวจงั้นเหรอ เส้นผมที่พวกเธอไปตรวจเนี่ย เป็นของเลขาฉันเอง
นี่เธอแกล้งฉันเหรอ
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะแบม
คนจิตใจสกปรกอย่างเธอเนี่ย สมควรที่จะได้อับอายต่อหน้าคนอื่นแบบนี้นี่แหละ เลขอย่างนะ อย่ามาท้าทายกับความเป็นแม่อย่างฉัน ฉันทำได้มากกว่าที่เธอคิดอีก
เธอสองคน ออกไปจากงานวันเกิดของฉันได้ละ ไม่อย่างนั้นฉันจะเรียกรปภมาลากคอออกไป
ขอบคุณมากเลยนะมุก ที่ยอมพาลูกมาเจอผม ตอนนั้นที่เราเลิกกัน อาจจะเป็นเพราะว่า เราสองคนอาจจะไม่ค่อยเข้าใจกันมากเท่าไหร่ แต่ตอนนี้ ผมเข้าใจคุณมากแล้วนะครับ ขอโทษนะ ที่ผ่านมา ผมดูแลคุณไม่ดีเลยอะ แต่ผมสัญญานะ ว่าต่อจากนี้ ผมจะทำหน้าที่พ่อ และหน้าที่สามีให้ดีกว่านี้ครับ
จะเป็นสามีได้ยังไง ยังไม่ได้แต่งงานเลย
ทุกคนครับ ผมมีเรื่องอยากจะบอก เดี๋ยวผม จะไปดูฤกษ์แต่งงานเร็วๆนี้แล้วนะครับ แล้วผมขอให้ทุกคน มางานแต่งด้วยนะ ทุกคน Cheers